คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำน้องๆหนูๆนะครับ
โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะเออวันนี้ก็อยู่ผม ล่องโตเฟสนะคะเพื่อนๆเออใครที่เข้ามาแล้วก็กดไลค์ก็กด subscribe กดแชร์ผมหน่อยนะเออ เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อนะวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงเวลา bonus time กันเลยนะเพื่อน bonus time ก็คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมนะเพื่อนและก็ยังมีเพื่อนในกลุ่มคอยแชร์เกมแตกมาให้เราดูหลากหลายเกมเลยนะใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนเออก็จะเพิ่มอัตราการแตกของแต่ละเกมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมด้วยแล้วก็เวลานั้นเพื่อนเออใครฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกเนี่ยเฉพาะยุทธใหม่นั้นเพื่อนเออก็จะได้เข้ากลุ่ม bonus time ถาวรไปเลยนะก็ นะก็จะเพิ่มอัตราการแตกให้เพื่อนๆนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเกิดใครเติมสามร้อยบาทขึ้นไปนะเพื่อนเออวันนี้ก็จะมาเล่นเกมเอ่อไดโนเสาร์ Jurassic Park ก็แบบเอ้ยจู อะไรอะผมอ่านไม่ค่อยออกอะ Jurassic World เหรอไม่รู้อะเออก็เรียกว่าไดโนเสาร์แบบนี่ไง อสูร อาณาจักร เฮียอ่านไม่ออกเพื่อนอ่ะมาช่างมาเถอะเออมาวันนี้ก็เอาทุนมาแค่เจ็ดสิบสองบาทนะเออ ก็ มาถึงก็เอาหน่อยเลยไหมล่ะ โอ้ยไม่เอานะเพื่อนไม่เอานะมันไม่ถึงนะตังค์มันไม่ถึงนะมาก็เริ่มที่ bet สองเอ้ย bet หนึ่งก่อนดีกว่านะเพื่อนเออขอ bet หนึ่งสักแปดสิบหมุนไปเฮ้ยสักห้าสิบหมุนก่อนก็ได้นะสักห้าสิบหมุนไปก่อนนะเพื่อน เธอมาหลอกให้ แล้วเธอก็ไป แอร์ร้อนมากเลยเพื่อนร้อนจริงๆนะเออ โอ้ยแล้วดอกนี้ไงอุ้ยมาถึงก็เอาเลยสิบช่องแรกไปลูกสิบช่องแรกต้องมาเลยแหละสิบ ช่องแรกสิบช่องแรกสิบช่องแรกนะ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 สิบช่องแรกเถอะขอมามันต้องมาแล้วดอกนี้เป็นไงสิบบาทโอ้โห สุดยอดมาถึงก็เอาเลยเบ็ดหนึ่งนั้นเพื่อนโอ้โหเป็นไง ได้เรื่องไหมได้เรื่องอยู่แล้วนะดอกนี้ได้มายี่สิบเก้าบาทโอ้โหสุดติ่งกระดิ่งแมวนะเออโอ้โห เออก็ ไม่มีอะไรมากนะเพื่อนก็แรกๆมามันก็จะปึงปังขนาดนี้แหละมันแล้วแต่เกมด้วยเพื่อนนะแล้วมันก็แล้วแต่เปอร์เซ็นต์การแตกของมันด้วยนะเพื่อนเออใครที่อยากรู้นะใครที่อยากรู้ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนลองทักไปถามเขาดูแล้วกันนะเออก็ไม่มีอะไรมากนะก็ไม่มีอะไรจะพูดเยอะเพราะเดี๋ยวเพื่อนในกลุ่มเอ้ยเพราะ <laughs> เดี๋ยวเพื่อนพี่ๆน้องๆรำคาญผมนะอ๋ออ่า จะมาก็มา จะมา โอ้โห เฮ้ย เต็มกราฟบอกวันนี้ แรกมาก็เปิดเกมมาก็ดีเข้าฟรีอีกต่างหาก โอ้โห เจริญพรโยมนะ โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยนะวันนี้ ได้เรื่องนะ แต่มัน มันจะไม่ มันจะไม่มาเลยเหรอ เออ นี่ไงมาแล้ว แล้วคูณห้าเข้ามา โอ้โห ผมว่าได้ไม่ถึงร้อยอะ <laughs> ผมว่าได้ไม่ถึงร้อยแน่เลยเพื่อนเบ็ดหนึ่งเนี่ย เอ้ย มาหน่อยก็ดี เอ้ย สวยงาม มาแล้วสองบาท และยังไงต่อ โอ้โห ไม่มีคอมโบเลยอ่ะ มันไม่เหมือนนอกเพื่อน อย่าเข้าเลยดีกว่านะ นะ เออ แล้วถ้าเกิดกูซื้อฟรีนี่จะเป็นสภาพยังไงเนี่ย โอ้โห ดูดิ เจ็ดบาทเพื่อน โอ้โห ถ้าเกิดกูซื้อฟรีสภาพจะเป็นยังไง ฮะ ลองหน่อยไหมล่ะ ลองสักตั้งหน่อยไหมล่ะ หมดหมุนเนี้ย ลองสักตั้งไหม ซื้อฟรีหน่อยไหมฮะ ซื้อฟรีสักตั้งไหมเพื่อน ลองหน่อยปะล่ะ อ่า เดี๋ยวลองให้ดีกว่านะเพื่อน เออ ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ เธอไม่รอแค่แล้ว แล้วเธอก็ไป ร้อนหน่อยเพื่อน ร้อนมากเลยนะนั้นๆเอา ก็เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปผมอยู่นะ ก็กดไลค์ ก็กด subscribe กดแชร์หน่อยนะเพื่อน แล้วมันมาอย่างนี้ มันมาอย่างนี้ เข้าฟรีมันก็อายสิครับ เข้าฟรีในฟรีมันก็อายดีน้องๆ โอ้โห เป็นไงแล้วดอกนี้เต็มกราฟไปดีวันนี้ โอ้โห แล้วดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ เออ โอ้โห เรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนนะหนึ่งสองสามสี่สิบแปดบาทครับ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะ แอร์นี่ร้อนเชียวนะเพื่อน สี่สิบแปดบาท และตอนนี้กำไรมาหลักร้อยแล้วนะ เออ กำไรมาหลักร้อยแล้ว อย่าไปหวั่น อย่าไปหวั่น แปลว่าอย่าไปหวั่นนะเพื่อน เออ ก็ผมพูดแบบว่า ภาษาเยตะโคกเกินแต่เล็ก เข้าใจปะ เข้าใจปะฮะ เข้าใจกันหรือเปล่า น้องๆ เออ แล้วดอกนี้ยังไง โอ้โห สิบช่องแรกไม่มานะ สวยงาม สวยงาม เปิดเทอร์โบหน่อยดีกว่ามา เปิดเทอร์โบหน่อยนะ เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่วุ่นแล้วนะเพื่อน เออ มาหน่อย มาหน่อยเค เคช่องสองไม่มาวันเพื่อน สุดยอด สุดยอดไปเลยนะ เออ ซื้อฟรีดีกว่าไหม ซื้อฟรีดีกว่าไหมฮะ เดี๋ยวจบหมู่นี้ผมซื้อฟรีให้นะเพื่อน โอเคป่ะ โอเค อายุเลยดิวะเอะเอะวะเอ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 ะ อาร์ก็เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะ ก็กดไลค์ ก็กด subscribe กดแชร์หน่อยนะ เออ ก็จบกันไปแล้ว bet หนึ่ง ซื้อฟรีกันเลย เจ็ดสิบห้าบาท bet หนึ่งเหมือนเดิมนะเพื่อน โอ้โห มาดิ สี่ตัวห้าตัวไปเลยนะ เออ ไม่รู้ว่าจะขาดทุน หรือว่าจะรอดนะ มาดิ แล้วคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหก โอ้โห คูณเจ็ดคูณแปดคูณเก้าไปเลยนะ แล้วมันจะมาหรือเปล่าดอกนี้สวยงามสามบาทเข้ามาแล้ว โอ้โห เคมาต่อสิบ สิบช่องสามไป เฮ้ย สิบช่องสามก็ได้ อย่าบอกนะว่าขาดทุนไม่เอานะไม่เอาเจ๊งนะ ไม่เอาเจ๊งแล้วไม่เอาเกลือไม่เอาเกลือนะอุ้ยมาดีดอกนี้โอ้โหสิบสองบาท โอ้โหแต่มามันมันมันไม่คอมโบติดต่อกันอ่ะเพื่อนๆคือแบบ มันจะเกินปุยมุย นะเออ ก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากผมเล่นเกมอะไรนะอยากดูเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ลองขอเข้ามาดูได้นะเพื่อนเออก็คอมเมนต์ขอเข้ามานะ เออถ้าเกิดเห็นคอมเมนต์ตรงกับ เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมก็จะเล่นให้เพื่อนและดอกนี้เป็นไง ไม่ขาดทุนแล้วและก็ไม่เกลือแล้วนะเป็นไง ผมคิดว่านะเพื่อนถ้าเกิดมันเข้าฟรีเกมเองแรกๆเนี่ยและถ้าเกิดเกลือนะ เราต้องซื้อฟรีย้ำนะเพื่อนมันจะแจกแบบนี้เลยนะเพื่อนมันเหมือนเป็นเทคนิคในความเชื่อมันก็เหมือน มันก็เหมือนคนเล่นพระแหละเนาะเออศักดิ์สิทธิ์ ทางความเชื่อนะเพื่อนเออและ และเราก็มาเปรียบเทียบนะ ผมพูดเปรียบเทียบนะเพื่อนอย่าไปดราม่าเด้อเออก็คือแบบแรกๆมันอาจจะเข้าฟรีแล้วแบบไม่แจกให้เราแต่ว่ามันจะให้เราซื้อฟรีอะไรอย่างนี้แล้วก็บึ้มๆนะ เออก็ดูดิก็ได้มาอุ้ยและยังมี หมุนหมุน หมุนฟรีเข้ามาอีกอ่ะเออเพื่อน สุดยอดปะ ก็ได้อยู่นะเกมไดโนเสาร์อ่ะผมชอบมากเลยนะแต่บางทีผมไม่ได้อัดคลิปไปดูไงเพื่อนคือแบบบางทีไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นนะเออ ก็ตามสภาพเพื่อนก็ถ้าเกิดน้องๆหนูๆคนไหนที่ดูอยู่นะก็กดไลค์กดเฮ้ยไม่ใช่ ก็น้องๆหนูๆคนไหนที่ดูอยู่นะก็ ถ้าเกิดอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะก็ควรได้รับคำแนะนำนะ ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะก็ดูเพื่อความสนุกสนานพอนะโอเคป่ะนะเออก็ไม่แนะนำไม่เล่นหรือทำตามไปเด็ดขาดนะโอเคป่ะ นะน้องๆโอเค โอเคตามพี่แต่ถ้าเกิดใครหาตังเองได้แล้วก็ถ้าเกิดอยากลองเล่นก็ลิงก์ใต้ก็มีแรกได้เลยฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกยุทธใหม่ก็จะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ถาวรไปเลยนะเพื่อนมันก็เหมือนเข้าโบนัสฟรีแหละเออนะก็จะรู้เปอร์เซ็นต์การแตกของแต่ละเกมแล้วก็ เวลาด้วยและเขาก็จะเพิ่มอัตราการแตกให้ เพื่อนๆอีกนะเออร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนะเออก็ดอกได้กำไรมาเท่าไหร่วะ ซื้อไปเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็ได้ประมาณเกือบร้อย ได้กำไรมาแปดสิบกว่าบาทเก้าสิบนะเพื่อนเออมาก็กำไรเรายังมีสองร้อยกว่าบาทแล้วนะก็ เอาทุนมาแค่เจ็ดสิบกว่าบาทมั้ง มาก็ขอขึ้นเป็น bet สามเลยแล้วกันนะเพื่อนขึ้นเป็น bet สามก็ขอสัก เท่าไหร่ดีวะ อ่ะขอกดเองก่อนแล้วกันนะปิดเทอร์โบไปนั้นเพื่อนเออผมยังไม่แน่ใจนะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอตัว ฟรีมาสักตัวก่อนนะแบบว่าแบบว่ามันยังไม่เข้านี่ไง ก็ขอเดี๋ยวเปิดเทอร์โบก่อนเดี๋ยวเปิดเทอร์โบก่อนพูดปุ๊บแม่งมาปั๊บเลยขอสักห้าสิบหมุนเพื่อนแม่งแจกแน่นอนมันเป็นการเทคมันเป็นเทคนิคของผมอะนะเพื่อนและดอกนี้ไงหกบาทเข้ามาแล้วจ้ะและยังไงต่อมาเรื่อยๆ สวยงาม สวยงามหนึ่งบาทแล้วยังไงต่อ โอ้โห สวยงาม มาแล้วจ้ะน้องๆมาแล้วดอกนี้ยังไง โอ้โห สวยงามคูณห้าเข้ามา คูณห้าเข้ามาดอกนี้ยี่สิบเจ็ดบาทเรื่อยๆ เคต้องอุ้ย โอ้โหสามสิบเก้าบาทเพื่อน ดอกนี้ปังๆไปเลย ขนาดข้างนอกกันเนี่ยเพื่อนๆเออเจ็ดสิบห้าบาทครับ เป็นไงสวยงามไหม เออ อุ้ยเหี้ยเกือบเข้า ตัวเดียว นะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ชมเกมอื่น หรือคลิปเก่าๆผมก็ย้อนไปดูในช่องผมได้นะ ลองต่อสี่นั้นเพื่อนเออ ก็กดเข้าไปที่ช่องผมแล้วก็ไปไล่ดูนะมันมีเทคนิคหลากหลายเกมเลยนะ เออ ผมก็จะแนะนำมาให้อยู่นะเพื่อน เออ หรือใครยังไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากเพิ่มเปอร์เซ็นต์การแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะเพื่อนเติมฝากเข้ามา สามร้อย บาทครั้งแรกนะ เฉพาะยูทใหม่ก็จะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมถาวรไปเลยนะเพื่อน เหมือนฟรีอ่ะเพื่อน ก็คือแบบเราเอา สามร้อย นี้ เออส่ง ส่ง ส่งสลิปให้เขาแล้วก็ แล้วก็ยังเอา สามร้อย เนี้ยมาเล่นเกมได้อีกนะ อีกหลายค่ายเลย จะ PG หรือ พี พี หรืออะไรก็แล้วแต่นะ โจ๊กกงโจ๊กเกอร์อะไรแล้วแต่นะ เออ ก็ตามนั้นนะเพื่อน ก็เหมือนเราได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมฟรีนะเพื่อน เออ แล้วดอกนี้ยังไง combo อย่างนี้สวยงามและยังไงต่อไอไอไอสวยงาม โอ้โห อีเชี่ย เออ กูขอด่าเลยแล้วกันนะ มันติด มัน มันเป็นนิสัยผมแล้วกันเพื่อนนะ มันติดไปแล้วอ่ะ เออ ถ้าผมพูดคำหยาบเยอะเกินไปก็ขอโทษนะตรงนี้ด้วยแล้วกันนะเพื่อน เออ ถ้าเกิดไม่พูดไม่เข้าหูใครนะ หรือว่าพูดผิดตรงไหนก็ขอโทษทุกคนด้วยแล้วกันนะ ผมอาจจะรู้ไม่เท่าถึงการนะ เฮ้ย อาจจะรู้ อาจจะไม่รู้เท่า ไม่เท่าไม่ถึงการ ไอ้อะไรอ่ะ พูดอะไรอ่ะ เป็นอะไรอ่ะ อ๋อ หยอกเล่นนะเพื่อน เออ มาดิต่อสวยงาม หูแม่งคอมโบเรื่อยๆ ทุกดอกเลย ทุกตังเลยนะเพื่อน โอ้โห bet สามมาดีนะเพื่อน เดี๋ยวลองซื้อฟรีไหม bet สามอ่ะ เผื่อมันจะมาดีกว่านี้ไหม เอาไหม ฮะ เพื่อนๆลองหน่อยไหม ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนั้นเพื่อน เออ และยังไง และยังไงต่อ ยังไงต่อ อือหือ สวยงาม สวยงาม และสวยงามมาต่อเรื่อยๆลูก ต่อเรื่อยๆลูก มาดิ ก็มาดิครับ สองบาทคูณห้าเข้ามาแล้ว โอ้โห และกำไรตอนนี้มาห้าร้อยกว่าบาทแล้วนะเพื่อน เอาทุนมาแค่เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบสองป่ะ เออ น่าเจ็ดสิบสองบาทนะเพื่อน เออ ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวแม่งไอ้นี่ สองร้อยยี่สิบห้าบาท วัดไปเลยเพื่อน ถ้าเกิดมาไม่ดีเดี๋ยวผมจะเอาเป็นเบ็ดหนักไปเลย ยัดไปเลยเพื่อนนะ ยัด จะหมดก็หมดไปนะเพื่อน ก็ตามนั้นอ่ะ เออ มาดิหนึ่งสวย คูณสี่มาสวย โอ้โหเฮียมันไม่ต่อวะ เออผมพยายามจะไม่หัวร้อนนั้นเพื่อนเดี๋ยวมันจะเสียนะ เออสวยงาม สวยงาม สวยงาม ดอกนี้ยังไง สุดติ่งกริ่งแมวนะน้องๆโอ้โห บางทีที่ผมพูด เยอะๆพูดซ้ำๆสร้างๆเนี่ยก็คือแบบ ผมจะได้ไม่เครียดนะเพื่อนเออคือแบบมันจะได้ไม่ต้องคิดตรงนั้นไงบางทีผมหัวร้อนนะเพื่อน แต่ก็ ก็บางทีหัวแสแหละหัวเสียแหละเออ แต่กูว่าขาดทุนแน่นอนสองร้อยยี่สิบห้าบาทกู เออ โอ้ยมาเพื่อนมาเข้าเกมดีกว่ามา จดจ่อที่เกมดีกว่านะไม่ต้องมาคิดมาเออยี่สิบเอ็ดบาทสวยงามเดี๋ยวยังไงต่อดอกสุดท้ายเบิ้มเข้ามาโอ้โหเจริญพรนายยอม ขาดทุนครับพี่น้อง ไม่น่าซื้อไปสามซ้ำเลยแต่ข้างนอกมาดีมากเลยนะเพื่อนเออ โอ้โหขาดทุนยับยับเลยสองร้อย มาขอบท หวดเบ็ดหนักเลยแล้วกันมาขอสักเบ็ดสิบนะเพื่อน ขอสักเบ็ดสิบสักสามสิบหมุนนะมาสามสิบหมุนถ้าเกิดไม่ดีขึ้นผมจะเลิกแล้วเพื่อนนะสามสิบหมุนไม่ดีขึ้นผมจะเลิกแล้วนะเพื่อนเออก็ต้องเข้าใจผมด้วยแล้วกันนะเออ เธอมาหลอกให้รัก แล้วเธอก็ไป <laughs> สวยสวยสวยงามเลยเสือสองร้อยกว่าบาทเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโอ้โห มาหน่อยมาหน่อยสิบสี่บาทแล้วยังไงต่อเออมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้เอ้ยเอ้ยเพื่อนๆโอ้โห จะหมดแล้วจะหมดก็ให้หมดไปนะวันนี้เดี๋ยวกูเอาใหม่พรุ่งนี้นะเพื่อนเออมามาดิครับตอนนี้โอ้โหเก้าร้อยกว่าบาท มันมันทำให้ผมใจหายหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ยมันทำให้ผมใจหายเพื่อนนะเออบทจะมาก็มาบทจะหายก็หายนะมันทำให้ผมใจหายหรือเปล่าและดอกนี้กำ คอมโบสุดจัดอะดอกเนี้ยเพื่อนเออ ได้มาเท่าไหร่ดูกันได้มาเท่าไหร่ หนึ่งพันสี่สิบบาทเป็นไงโอ้ย มันเพิ่งจะมาตอนสุดท้ายเหรอโหล ชิบหายจะหมดอยู่แล้วนะจะหมดอยู่แล้วอือหือเจริญพรโยมนะเออ โอ้โห หัวจะปวดนะเพื่อนนะโอ้ยแล้วดอกนี้หนึ่งร้อยสี่สี่บาทแล้วไม่โอ้โหหนึ่งพันสองร้อย กำไรล้วนๆเลิก เลิกค่ะแม่เลิกค่ะเลิกเลยนะ และดอกนี้ได้กำไรมาเท่าไหร่ ได้กำไรมาเท่าไหร่นะโอ้โหมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆได้มาเท่าไหร่เพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมแล้วกันนะถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปผมนะเออก็อย่าลืม ใครที่อยากรู้เปอร์เซ็นต์การแตกแล้วก็เวลาก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อน ฝากสามร้อยมาฝากสามร้อยบาทเข้ามาสาม สามร้อยบาทเข้ามาครั้งแรกก็จะได้เข้ากลุ่มวัฒนธรรมถาวรเลยนะเพื่อนและดอกนี้ได้มาหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบบาท โอ้โหยังไงยังไงดอกละยังไงโอ้โห ไม่มาแล้วเพื่อนเออ ก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนก็ได้กำไรมาพอสมควรเหมือนกันนะเอาทุนมาแค่เจ็ดสิบสองบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนเออก็ได้กำไรมา สองพันสี่ร้อยเจ็ด เอ้า เหมือนแบบว่าได้กำไรมา สองพันสี่ร้อย ฟรีอ่ะเพื่อนพอเศษมันจะมีเจ็ดสิบสี่บาทนะผมเอาทุนมาแค่เจ็ดสิบสองนะเออวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันเพื่อนก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยละกันนะเพื่อนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยละกันนะ <coughs> ใครอยากรู้เวลาเวลาการแตกของ ของเกมแล้วก็เปอร์เซ็นต์นะก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลย ยูทใหม่ฝากเข้ามาสามร้อยบาทครั้งแรกเขาก็จะเพิ่มอัตราการแตกให้เรานะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนเออใครสนใจก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกได้เลยนะเพื่อนวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละกันเต็มกราฟเลยวันนี้นะไดโนเสาร์แม่งเต็มกราฟเลยนะเพื่อนเออก็คือแบบ เย็ดคกมาเต็มกราฟเออไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนก็ไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะเพื่อนจุ๊บ